สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาอีกหนึ่งแปลงนะครับอ่าเป็นแปลงหอมเก้าแปดนะครับหรือหอมฟุ้งอีกหนึ่งแปลงที่เริ่มจะออกแล้วนะครับก็ จากที่ต้อมดูนะหอมมากเลยนะครับอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยวัน นะครับโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยวันนะครับสำหรับแปลงนี้ต้อมก็อ่าดูเขาเป็นแปลงนาดำเหมือนกันนะครับอีกแปลงหนึ่งที่ว่าข้าวเหลืองๆอันนั้นเป็นแปลงนาหว่านที่ต้อมเคยไปถ่ายไว้นะอันนี้เป็นแปลงนาดำก็ มาสำรวจดูนะครับว่าอ่าข้าวเขาเป็นยังไงเมล็ดยาวหอมนะครับ แต่แปลงเนี้ยอ่าค่อนข้างที่จะโดนอ่าเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรานะครับหอมมากเลยนั่งอยู่นี่อย่างหอมเลยครับเป็นพันธุ์ที่อ่าแนะนำเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้อมก็อยากได้พันธุ์นี้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าสำหรับอายุการเก็บเกี่ยวเขาว่าอยู่น่าจะประมาณร้อยวันหรืออาจจะไม่ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวันโดยประมาณนะครับอันนี้เขาเริ่มจะออกหมดแล้ว นะครับอันนี้เขาดำก่อนอ่าก็ขอแปดห้าอยู่ประมาณสักสิบวันนะที่ต้อมเคยไปถ่ายแปดห้าเริ่มตั้งท้องใช่ไหมครับ อันนี้ข้าวอายุน้อยกว่า เนี่ยครับ สวยๆเลยก็พามาอัปเดตเนาะเพราะว่าต้อมมาดูตอนดำทีหนึ่งแล้ว แล้วก็มาดูตอนเขาออกนะครับหอมมากนะครับขี่ผ่านถนนนี่รู้เลยรวงยาวลักษณะเด่นของเขาเนี่ย ละแงถี่นะครับแล้วก็เมล็ดยาวแล้วก็เป็นข้าวที่อ่าจะเทียบเทียบกับหอมปทุมได้เลยนะครับถึงแม้ว่าอ่าอายุการเก็บเกี่ยวเขาจะเร็วนะครับหอมปทุมเนี่ยจะเก็บเกี่ยวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันนะครับแต่หอมอ่าหอมฟุ้งหรือเก้าอ่าหอมเก้าแปดเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวเขาน้อยนะครับดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อ่าน่าจะลองทำดูอันนี้เป็นแปลงนาดำนะครับนี่ แต่หอมมากเลยครับข้าวก็อาจเป็นย่อมย่อมยำยำมั่งนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพดินทำไม่ได้หยุดด้วยแล้วก็หนอนเชื้อราอาจจะลงบ้างนะครับก็ พามาชมรอบๆนะครับก็เดี๋ยวถ้าเหลืองยังไงเดี๋ยวต้อมจะพามาดูแปลงนี้หนึ่งแปลงนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนในพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับติดต่อสอบถามลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก